สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมรี่มือสองแอคคอร์ดมือสองนะครับกับผมนะฮะบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะสำหรับตัว Toyota Camry สองจุดห้า จี นะฮะปี สองพันยี่สิบ จด ยี่สิบเอ็ด นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะเลขไมล์เป็นแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับนะฮะตัวนี้เนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วนะสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะขนาด สิบแปด นิ้วนะครับมีให้เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวที่เป็นตัว สองจุดห้า จี นะครับในส่วนของตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ สองจุดศูนย์ จี แล้วก็ตัวที่เป็นตัวไฮบริดนะครับทั้งตัวรองและตัวท็อปตัวนั้นเนี่ยไม่ได้แม็กตัวนี้มานะนะครับไม่ได้แม็กสิบแปดมานะฮะถือว่าตัวนี้เป็น Limited Edition อยู่นะฮะรุ่นเดียวเลยนะครับผมมองไว้อย่างนั้นนะครับนะคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะฮะรถหน่วยงานปลดประจำการเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โล ถือว่าใช้งาน ตามปกตินะครับผมนะเซ็นเซอร์ถอยมีให้ สี่ จุดนะฮะทะเบียนสวยด้วยนะ สี่แปดสี่สาม นะครับนะคันนี้โอ้โหพี่ดูท่อคู่ด้านหลังนะครับนะฮะคันนี้ สองร้อยเก้า แรงม้านะครับ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะแรงแดงดึงๆหลังติดเบาะเลยเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีรอยยิ้มนะนะครับสวยอยู่นะฮะรถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับยางได้เป็นมิชลินนะฮะสองสามห้า สี่สิบห้า สิบแปดนะ มิชลินเป็นตัวของไหนผมดูก่อน นี่เป็น Pilot ด้วยนะนะครับ Pilot Sport ห้านะครับ ยางดีอีกแล้วนะพี่นะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับใช้ได้อีกยาวเลยนะฮะยังลึกอยู่นะฮะผมจับดูแล้วเมื่อกี้ยังลึกอยู่เลยนะครับด้านหน้าช่วงล่างนะฮะเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น Double Wishbone นะครับนะฮะปีกนกคู่นะนะครับตัวนี้เนี่ยช่วงล่างโคตรดีเลยพี่แล้วก็อยู่ในโครงสร้างของตัว ที เอ็น จี ด้วยครับเนี่ยคันนี้นะครับ ใครหาอยู่สำหรับรุ่นนี้นะผมแนะนำเลยนะฮะสำหรับตัวน้ำมันล้วนนะครับขับสนุกจริงพี่นะฮะคันนี้ ยอมรับจริงๆนะว่าขับสนุกมากนะสำหรับตัว สองจุดสองจุดห้า นะครับกระจกเดิมโตต้านะครับแล้วก็ภาษีพรบนู่นเลยนะปี หกเก้า เมษายนนะครับ ยาวๆพี่ยาวๆไปเลยนะอันนี้ ดูๆแล้วแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะนะครับแค่เลอะแค่นั้นเองนะครับคันนี้ ใครหาอยู่ก็ให้ไวนะราคาเดิมเลยครับถึงแม้จะเป็นปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้นะนะครับราคาก็อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาไม่แรงนะออกห้างอยู่ล้านห้าแปดเก้านะครับนะฮะ หายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะนะครับได้ปีรถรถปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้รู้สึกจะผลิตปลายปลายปีนะฮะเดือนธันวา ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับได้รถปี ยี่สิบ นะฮะคันนี้รุ่นนี้ปกติเราจะเห็นปี สิบเก้า นะนะครับที่ผมเคยรีวิวบ่อยปี สิบเก้า ไม่หลักหมื่นนะครับแต่นี้เนี่ยปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด แล้วนะนะครับเลขเลขไมล์ก็หลักหมื่นนะ เก้าหมื่น นะครับแล้วก็ได้ราคาเดิมด้วยนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหคันนี้คุ้มสุดแล้วพี่ใครหาอยู่ให้ไวนะฮะด้านหน้าปกติเราจะเห็นเป็นตัวลิ้นที่เป็นแบบรอยขูดขีดค่อนข้างเยอะนะนะครับแต่คันนี้มาเรียบร้อยเลยนะฮะคันนี้มาเรียบร้อยจริงๆนี่พี่ดูฝั่งนี้ ถือว่าโอเคนะนะครับถือว่าโอเคเลย ด้านหลังโอเคอยู่แล้วนะ สีเท่ากันหมดเลยครับคันนี้ใครสนใจก็ให้ไวกระจกเดิมทุกบานนะครับผมเนี่ย เครื่องทนเกียร์ทนนะฮะออโต้แปด speed เกียร์เฟืองนะทนทนเลยคันนี้นะครับ มาดูรายละเอียดของภายในกันครับ มาครับมาดูต่อในส่วนของภายในคันนี้กันนะครับนะฮะเหมือน สองจุดห้า จี ทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นสีดำนะนะครับเบาะหนังสีดำทั้งหมดนะฮะทั้งคันเลยนะแล้วก็ภายใน ที่เป็นตัวชุดแต่งจะเป็นไม่ใช่ตัวตกแต่งนะนะฮะตกแต่งนะพี่เป็นตัวลายไม้ลายไม้ลายเสือนะครับแผงประตูด้านหน้านี่พี่ดูนะไม่มีช้ำนะนะครับมีแค่เลอะนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับสภาพเดิมๆนะ เม็ดอาร์คยังอยู่นะครับซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับ ยางกันเสียงแน่นๆนะฮะจุดเชื่อมต่อสวยนะกระจกเดิมโตต้านะครับ ฟิล์มจะออกเป็น เขียวๆเทาๆนะฮะ น่าอยู่ประมาณหกสิบนะครับขับกลางคืนได้นะฮะกลางกลางวันก็โอเคนะไม่ถึงกับร้อนมากเพราะแอร์คันนี้นะฮะแอร์รุ่นนี้เย็นฉ่ำอยู่แล้วนะนะครับตรงนี้เป็น soft touch หมดเลย นะครับแล้วก็เลื่อนสายด้วยตัวโครเมียมด้านในมีไฟ ambient light นะฮะกระจกขึ้นลงนะออโต้ทั้งสี่บานนะฮะพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้า central lock แล้วก็ memory seat มีให้สองจุดนะแล้วก็ฟิล์มใสที่เป็นตัวพลาสติกติดตรงนี้ยังอยู่นะครับซึ่งผมเห็นหลายๆคันนะยังอยู่นะนะครับจุดขึ้นลงนะครับมีเลอะนะฮะเลอะเลยแหละพี่ <laughs> นะฮะ scuff plate นะครับยังมีพลาสติกติดอยู่นะครับคันนี้มีผ้ายางรองพื้นสองผืนนะนะครับผืนแรกก็คือตัว กระดุมเล็กนะฮะกระดุมเล็กถือว่าทนนะทนกว่ากระดุมใหญ่อีกแล้วก็ พรมที่เป็นตัวตรงรุ่นนะฮะของ Camry นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะฮะนี่นะเป็นเบรกเป็นคันเร่งนะครับยังถือว่าลึกๆอยู่นะนะครับที่สำคัญพี่ดูปีกเบาะโอ้โหหนังเดิมนะฮะตัวนี้หนังเดิมนะครับไม่มีย่นเลยนะนะครับ เอ่อดูแลอย่างดีนะแล้วก็ผมว่าใช้ไม่ไม่เอ่อ ไม่ช้ำนะครับแล้วเป็นรถขับคนเดียวด้วยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับพนักพิงแล้วก็ด้านหลังนะครับมีครบเลยเอ่อเบาะในส่วนของพนักพิงนะฮะนี่พี่ดู โอ้โหสวยนะคันนี้ผมว่าเป็นอีกคันนึงที่ perfect นะครับปียี่สิบนะจดยี่สิบเอ็ด นะแล้วก็ที่พักแขนนะครับเอ่อเบาะปรับไฟฟ้าด้านข้างนะครับนะมีมาให้ เบาะด้านข้างพี่โอ้โหไม่ต่างกันเลยคนขับนะ นะครับอันนี้ยังไม่ได้ซ่อมยังไม่ได้ทำอะไรนะนี่คือสภาพเดิมที่รับเข้ามานะครับ นะสภาพนี้ผมว่าโอเคเลยนะ ไม่หลักหลักหมื่นต้นๆยังอายนะผมบอกเลย นะครับรถสวยมาก traction control นะครับเปิดฝาท้ายฝาถังนะ push start นะครับมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันหน่อย กระจกนะฮะเอ่อตัวเดี๋ยวนะ เอ่อกุญแจนะครับเป็น keyless นะครับผมเป็นอย่างนี้นะนะครับมีให้ดอกเดียวพี่นะมีให้ดอกเดียวนะครับ มา push start อ่ะสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับได้ยินเสียงเครื่องเนาะ คันนี้แอร์แบ็กให้เจ็ดใบนะครับด้านหน้านะฮะพวงมาลัยแล้วก็เดี๋ยวผมขอใช้เลนส์วายแล้วกันนะมันจะได้มองเห็นชัดนะครับแล้วก็คนข้างๆนะนะครับนอกนั้นก็เป็นเสา A คู่หนึ่งนะครับอ่าสี่แล้วเนาะนะครับแล้วก็ด้านตรง หัวเข่า ห้า แล้วก็ด้านหลังที่เป็นเสา C นะครับอีกสองนะเป็น เจ็ด ใบนะครับเอ่อ Paddle Shift นะครับเกียร์ Paddle Shift มีมาให้นี่นะครับแล้วก็ Cruise Control นะครับแต่ยังไม่เป็น Adaptive นะครับมีมาให้นะหัวเกียร์ผมว่าสวยอยู่นะ รับได้นะครับพี่นะครับผมใส่ชุดนอกเลยไม่ได้ <laughs> เห็นรองเท้าแตะหน่อย หัวเกียร์รับได้นะครับ สภาพนี้นะถือว่าใช้งานปกตินะครับโหมดการขับขี่มี Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ลายไม้ลายเสือที่ผมบอกนะนะครับแก้วใส่เยติได้นะครับตรงนี้เป็น soft touch นะฮะด้านหน้าด้านในเป็นไฟ ambient light นะตกแต่งลายไม้ลายเสือเหมือนกัน นะครับแล้วก็ที่ใส่ของนะฮะรถมือเดียวนะคันนี้รถมือเดียวนะครับ ด้านบนเป็น soft touch นะ นะครับ soft touch หมดเลยหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ นะดูกล้องถอยหน่อยหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บนี่ถือว่าชัดเจนนะครับมีสองมุมมองนะ นะครับมุมกว้างนะฮะอันนี้คือมุมกว้างแล้วก็อันนี้คือมุมแคบนะก็ถือชัดถือว่าชัดทั้งสอง เอ่อแอร์นะครับปรับดิจิตอลนะครับเป็น auto นะครับ นะแยกซ้ายขวา นี่ก็ถือว่าโหเย็นอยู่นะผมว่าเย็นนะครับนะเมื่อกี้ได้เปิดลองดูแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เอ่อฝั่งนี้เป็น soft touch เหมือนกัน นะครับ push start นะฮะเอ่อ รู้สึกมีอ่าด้านนี้ด้านในจะเป็นตัวนี้นะครับเป็น Trip A Trip B นะฮะเปิด โอ ดี นะครับแล้วก็ด้านในข้างล่างนะฮะมีที่เก็บของเป็นช่องลับนะครับแล้วก็เลื่อนออกมานะก็จะเป็นที่วางชาร์จโทรศัพท์นะครับนะเป็น wireless charger นะครับไร้สาย นะแล้วก็นอกจากนั้นก็มีที่เสียบชาร์จเพิ่มเติมมี power outlet นะครับเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะฮะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ นี่นะครับโอ้โหแอร์เย็นเลยพี่นะฮะเครื่องเสียงผมว่าโอเคนะฮะเครื่องเสียงโอเคเลยไม่มีลำโพง tweeter มาให้นะครับแต่มีลำโพงที่อยู่ใต้กระจกบังลมบังลมหน้านะครับแล้วก็ตรงแผงประตูนะครับมีมาให้กระจกมองหลังตัดแสง auto นะฮะนี่มีมาให้ แผงบังแดดนะครับมีกระจกให้มีไฟให้ด้านบนนะฮะมีหลังคาสลูปนะฮะเปิดสลูปได้ one touch นะครับแตะครั้งเดียวก็เปิดได้หมดเลยต้องบอกว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะย้ำนะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะ ไฟเป็นไฟดี minimal minimal หน่อยนะเล็กๆนะฮะขาวๆนะฮะแต่ก็สว่างอยู่นะ นะฮะกระจกนะฮะเป็น เอ่อมีแผงบังแดดมีกระจกมีไฟให้อ่ะประมาณนี้นะครับมาดูในเรื่องของ เอ่อระบบที่ให้มานะครับเดี๋ยวผมเลื่อนดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะในเรื่องของแรงดันแรงดันลมยางก็มีนะ นะครับนี่นะฮะตั้งค่าหมดเลยไม่มีโชว์ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆในส่วนของเอ่อนี่ตัวนี้นะครับ Blind Spot Monitor นะแจ้งเตือนจุดอับนะฮะข้างๆตัวรถนะครับตัวนี้ปิดอยู่เดี๋ยวผมจะเปิด นะเดี๋ยวกลับไปใหม่ปึ๊บอ่ะ เปิดนะครับ เดี๋ยว Cross Traffic Alert นะครับแจ้งเตือนว่ามีรถตัดหลังนะครับ นี่ เนี่ยก็เปิดแล้วนะ นะครับแล้วก็ ตัว Blind Spot Monitor นะครับเมื่อกี้นะกดข้ามมานิดนึง นะครับปุ๊บอ่ะเปิดแล้วนะครับ จริงๆมันกดผมกดครั้งเดียวนะ อ่ะกดครั้งเดียวปั๊บอ่ะเปิดได้หมดเลยเซ็นเซอร์ถอยจอดนะครับแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านี่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะฮะดูด้านหลังนะครับหนึ่งสองสามปุ๊บผมกดเลยนะปุ๊บขึ้นให้นะครับปกตินะครับผมนะเราสามารถกดปุ่มเดิมนะฮะเพื่อให้มันลงนะฮะแล้วก็สามารถเข้าเกียร์ถอยหลังนะฮะมันก็จะลงให้นะครับตรงนี้นะผมเมื่อกี้ปิดไปละนะครับโอเคประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของ ระบบในช่วยของการ ระบบช่วยการขับขี่อ่ะประมาณนี้แล้วกัน นะครับเลขไมล์ที่ปรากฏนะฮะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลพี่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย กว่าโลณวันนี้นะครับ นะฮะก็เดี๋ยวคันนี้รู้สึกจะเก็บรายละเอียดไม่เยอะนะนะครับใครสนใจก็จองเข้ามาได้เลยนะฮะนะครับให้ไวเลยนะเบอร์บัญชีของคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ผมนะศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะฮะบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายครับพี่ นะฮะอ่ะผมเปิดในส่วนของ กล้องธรรมดานะนะครับธรรมดาอ่ะมาดูฝั่งนี้ เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มนะสีเดิมสวยจริงๆพี่ นะครับกระจกเดิมนะครับอ่ะนี่มีม่านให้ นะครับกระจกเดิมโตต้ากระจกเดิมโตต้าติดฟิล์มเรียบร้อยนะ soft touch จกขึ้นลงออโต้นะครับนะไฟ welcome ซีลกาวนะฮะเต็มทั้งฝายังเสียงแน่นๆพี่สำหรับประตูฝั่งขวาด้านหลังนะนะครับแล้วก็ skirt plate นะการบันไดขึ้นลงนะครับสวยอยู่ ผมว่ามันใช้คนเดียวนะเหมือนใช้คนเดียวเลยพี่นะมีพรมให้เอ่อเพิ่มเติมเข้ามานะเป็นกระดุมกระดุมเล็กนะครับแล้วก็ผ้ายางรองพื้นตรงรุ่นนะครับพี่ดูเบาะโอ้โห ไม่มีคนนั่งนะนะครับใช้คนเดียวนะนะครับ แล้วใช้ดูแลด้วยนี่พี่ดูเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนปุ๊บ นะ สวยนะครับ นี่พี่ดูสภาพเบาะ ไม่ยับไม่ย่นนะครับ รองรับ ไอโซฟิก นะฮะ นะครับแล้วก็ด้านหลังมีแอร์ให้แล้วแล้วก็หลังคาเพดานนะครับไม่มียันไม่มีหลักสภาพสวยๆโล่งๆเลยนะครับล้อหลัง นี่ นะพี่ดูมีสะกิดตรงนี้หนึ่งนะนะครับ นะปกติเข้ามาจะมีแบบนี้แหละนะ โดนนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับ ยางเป็นมิชลินนะสองสามห้าสี่สิบห้าสิบแปดนะผม เป็น Pilot Sport นะสปอร์ตห้านะครับปีสองพันยี่สิบสาม นะครับนี่ ใช้ได้ยาว นะครับด้านหลังเป็นดิสเบรกนะ โอ้โหสวยๆคันนี้นะครับบอกเลย ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะนะครับสีบลอนด์ด้วยนะฮะ นะสีบลอนด์ด้วยนะครับ นะปกติสีขาวสีบลอนด์เข้ามาก็ไปไวอยู่นะนะครับด้านหลังสัญลักษณ์ สองจุดห้า จี นะฮะเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับทะเบียนสวยนะสี่แปดสี่สามไฟท้ายติดปกตินะครับ นะฮะไม่มีรองน้ำ นะไม่มีน้ำขังด้วย นะฝาท้ายมาครับปึ๊บเม็ดอาร์คดูก่อนเลย นี่สวยนะครับซีลกาวเด็กทั้งฝา นะครับ โคมไฟไทโคยโตะ รูปไปไม่มีสากนะครับ นะฝั่งนี้เหมือนกัน นะซีลกาวดึงน้ำฝานะครับแล้วก็ซีลด้านล่าง นะสภาพสวย ฉนวนกันความร้อนกันเสียงนะแน่นๆแนบๆนะครับแล้วก็รางน้ำใต้กระจก นะสวยเดิมนะผมกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยไล่ฝ้ามีให้ นะครับไล่ฝ้าไม่ขาดแล้วก็คำเตือนสติ๊กเกอร์นะยังอยู่นะนะครับนอกนั้นลูกยางอะไรสวยๆนะครับ นี่จุดขึ้นลงนะจุดพักของ สภาพเดิมสวย นะด้านหลังกำมะหยี่มีผ่านการใช้งานวางของวางของมาบ้างนะ นะครับ เปิดขึ้นมาดูปั๊บนี่ ซีลทำมะพร้าวนะฮะยังอยู่นะ แผ่นแดมยังอยู่สวยๆ นะสีรองพื้นเดิมนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานแม่แรงบล็อกขันล้อไม้ขันแม่แรงแล้วก็หูลาก ยางอะไหล่เดี๋ยวไปล้อแม็กนะฮะลายเดิมลายเดียวกันนะฮะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับเท่ากับคันนี้เนี่ยได้ล้อแม็กมา ห้า วงเลยนะ นะครับคุ้มๆเลยพี่นะครับไม่ใช่เป็นตัว minor change ที่ได้ล้อเดฟมานะนะฮะคันนั้นต้องขับประคองนะแต่คันนี้ล้อไหนมีปัญหาก็ใส่ล้อไหลเข้าไปนะแล้วก็วิ่งยาวๆได้เลยซัดกันได้ยาวๆนะครับด้านหลังนี่ล้อมีขูดขีดไว้บ้างนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะนะครับไม่ใช่ปัญหาฝั่งนี้เหมือนกันนะจุดขึ้นลง scuff plate นะครับมีเลอะนิดหน่อยนะแต่เบาะนี่สิโอ้โหพี่ดูสภาพ เหมือนกับไม่มีคนนั่งนะ <laughs> นะครับแผงประตูด้านหลังนะครับสภาพสวยไฟ welcome ยังอยู่ นะครับกระจกเดิมโตต้ากระจกเดิมโตต้าฟิล์มเรียบร้อยแผ่นเพจสูติบัตรประจำตัวรถนะ ผลิต October นะครับตุลาคมนะปี สองพันยี่สิบ นะฮะเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง เอ สอง ห้า เอ สติ๊กเกอร์มอก นะครับน็อตไม่มีขยับแล้วก็สติ๊กเกอร์ตัวรถนะครับพี่ดูเบาะฝั่งนี้โอ้โห เหมือนกับวันเพิ่งออกมาวันแรกเลยนะนะครับปีกเบาะไม่มีล้มนะ เบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นจริงๆนะผมโหยอมใจเลยคันนี้นะครับ พยางรองพื้นมีมาให้นะ เอ่อเบาะปรับไฟฟ้านะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับพนักพิงนะครับ scuff plate กับบันไดสวย ตรงนี้ soft touch นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟ ambient light สวย นะตกแต่งลายไม้ลายเสือ แผงประตูฝั่งนี้โอ้โห ไฟ welcome นะครับ เม็ดอาร์คซีลกาว จุดเชื่อมต่อนะฮะ กระจกเดิมโตต้า หลังคาสลูปนะฮะ พลาสติกผ้ายางต่างๆนะนะครับเอ่อไม่ใช่ผ้ายาง เอ่อยางนะขอบยางไม่มีกรอบเลย นะครับภาษีพรบเมษายนปีหกเก้านะครับ กระจกหน้าเดิมนะฮะโตโยต้า สวยกิ๊บพี่คันนี้ ไม่มีทิฏฐิไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะครับไฟเลี้ยวไฟขอบทางติดปกติแล้วก็ไฟปลอดไลท์เป็น แอล อี ดี นะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันครับ มาครับผมไม่ตัดแล้วนะมาครับมาคันต่อ รถเข้ามาค่อนข้างเยอะนะนะครับแต่คันนี้เนี่ย ผมว่าสภาพนี้หายากแล้วสำหรับตัว Camry สีบรอนซ์นะฮะเลขไมล์เก้าหมื่นปียี่สิบจดยี่สิบเอ็ดด้วยนะนะครับ สแตมป์สติ๊กเกอร์สามดวงนะฮะอยู่ครบนะสำหรับตัว สองจุดห้า จี นะครับเส้าหลินนะเส้าหลินนะฮะอยู่ครบ ซีลกาวหนึ่งน้องฝานะเม็ดเม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับลูกกลมสวย นะฮะแล้วก็ฟิล์มใสฟิล์มใส นะครับโช้คดันฝาดันได้สุดกระบอกนะฮะน็อตฝาหน้าไม่มีขยับนะพี่โอ้โหเดิมจริงๆนะครับฉนวนกันความร้อนนะฮะแน่นๆแนบๆ ฟิล์มใสนะฮะ ฟิล์มใสยังอยู่ นะครับครบทุกจุดเลยพี่ ไม่มีที่ตินะ เลอะนะครับแค่เลอะนะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ นะครับกระโหลกบังโคลนด้านในนะฮะนี่ นะครับสวย แล้วก็ตรง แผงจิ้งหรีดด้านหน้าคันบนหม้อน้ำสวย ไม่มีแตกไม่มีหักนะนะครับฝั่งนี้เหมือนกันสวย นะเอ่อปั๊ม เอ บี เอส นะครับ แบตเตอรี่นะ นะครับแล้วก็แผงฟิวส์รีเลย์นะครับ อี ซี ยู กรองอากาศนี่คือเสียงเครื่องยนต์นะ ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่า นะโอ้โหประเก็นฝาสูบวาล์วแห้งๆนะครับยางแท่นเครื่อง ถังพักน้ำ นะฮะอ่ะนี่ผมเอาจ่อไมค์ใกล้ๆเลยกันนะ นะครับได้ได้ยินอยู่นะ หลัดเครื่อง เอ สองห้า เอ นะครับสองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรสองร้อยเก้าแรงม้านะกับเกียร์ออโต้แปด speed นะผมเป็นเกียร์เฟืองนะนะครับไม่ใช่ ซี วี ที นะนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันแล้วก็ความทนทั้งเครื่องทั้งเกียร์นะครับตรงนี้ทนอยู่แล้วพี่นะครับทนอยู่แล้วนะ เอ็น เอ ของ Toyota ทนมากๆนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับคันนี้ออกห้างอยู่ล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับเพชรยนต์ขายอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับปี ยี่สิบ นะฟังดีๆนะปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับนะรถหน่วยงานปลดประจำการภายในสวยกิ๊บจริงๆนะครับอย่างที่ให้ดูไว้เมื่อกี้นะครับสภาพนี้หายากแล้วนะสำหรับปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น ด้วยนะแล้วก็ได้ราคาเดิมนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะคันนี้ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับใครสนใจก็ให้ไวนะฮะเบอร์ผมด้านล่างนะศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะครับซื้อสดมีแวต สามจุดห้า นะครับนะถ้าสนใจถูกกว่านี้คุยรายละเอียดกันพี่โทรหาผมได้เลยนะครับดูคลิปไม่ต้องจบก็ได้โทรตอนนี้เลยก็ได้นะนะครับแล้วก็ช่องทางของ ไลน์ แอดนะครับมี A น้อยๆนำหน้านะหกหก บี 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 ครับ นะแคปรูปแล้วโยนภาพเข้ามาได้เลยผมจะมีน้องตอบอยู่นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับสนใจจัดไฟแนนซ์นะผมมีไฟแนนซ์รองรับทุกแบงค์นะฮะแล้วก็รองรับทุกอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะฮะมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะรอผลโอนวัดได้ภายในสองชั่วโมงครับ มาเช้ารับรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะครับก็มาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์มาลองรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะฮะต่างจังหวัดนะครับดูคลิปแล้วนะครับพี่เชื่อมั่นในบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับผม บริษัทได้รับรางวัลในเรื่องของการตรวจรถนะครับเป็นที่หนึ่งของประเทศนะจาก ที ที บี นะผมรถคุณภาพนะครับ Quality นะฮะแล้วก็ในส่วนของแบงก์ธนาคารโอริโคของญี่ปุ่นนะครับเราก็ได้รับรางวัลมาเหมือนกันกรุงศรีเราก็ได้รางวัลนะครับ รถพวกนี้เนี่ยถ้าไม่ตรวจรถจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับต้องตรวจรถให้ผ่านนะนะครับไม่ผ่านจัดไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของเพชรยนต์อยู่แล้วนะที่ต้องหารถเกรด A นะครับมาให้คุณลูกค้านะนะครับในการจัดไฟแนนซ์ของเราผ่านทุกคันนะพี่นะนะครับผ่านทุกคันนะครับสนใจก็ให้ไวแล้วกันนะนะครับโอนเงินโอนทอง <laughs> โอนเงินแล้วกันนะนะครับสนใจโอนเงินบัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรเท่านั้นนะพี่นะ นะครับในเรื่องของการโอนจองต่างๆนะครับชำระค่าสินค้าชำระนู่นนั่นนี่นะของบริษัทนะครับบัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรมีสองบัญชีนะกสิกรกับ เอส ซี บี ครับผมนอกเหนือจากนี้นอกเหนือชื่อนี้ไม่ใช่นะครับนะห้ามโอนเด็ดขาดนะฮะนะใครได้รับข้อมูลนอกเหนือจากนี้นะครับโอนไปบัญชีอื่นแจ้งผมได้เลยนะผมมีผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้จัดการให้นะครับแจ้งเข้ามาได้เลย นะครับช่วงนี้ ต้องดูแลกันนิดนึงนะครับโอนผิดกันบ่อยนะครับแล้วก็ มิจฉาชีพเยอะนะครับมิจฉาชีพเยอะเซลล์ผมมีเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการจองต่างๆนะครับเราจะให้สิทธิ์คนจองก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคุยละเอียดกันนะครับโอเคไว้มานี้นะฮะน้องเริ่มทำงานแล้วช่วงบ่ายนะครับนี่เสียงเริ่มมาแล้วนะนะครับเสียงเริ่มมาแล้วนะครับโอเคไว้มานี้นะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ